กับมายาเรตติ้งวันนี้เป็นวันแห่งความรักค่ะเราเลยจัดสกู๊ปพิเศษนะคะมาเอาใจเทศกาลแบบนี้ค่ะ
เรตติ้ง ค่ะ โอ
นั่นก็คือห้าคู่รักโมเมนต์หวานชื่นสุดๆเลยค่ะไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะอันดับห้าได้แก่
้
คู่พี่แดนวรเวชแล้วก็น้องแพตตี้นั่นเองนะคะต้องบอกว่าเป็นคู่รักที่หวานจริงๆตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกันแบบหลายปีแม่นับไปมานะคะจะสิบปีแล้วพี่แดนกับแพตตี้เนี่ยแหละค่ะอุ้ยสิบสองย่างเข้าสู่ปีที่สิบสองแล้วนะคะนานมากจะเรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ยค่ะก็ส่งโมเมนต์หวานๆฟินๆให้แฟนได้ติดตามได้ลุ้นกันตลอดนะคะว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานสักทีค่ะโดยเฉพาะกับทริปต้นปีที่ผ่านมาและซึ่งแดนและแพตตี้เนี่ยควงคู่กันไปเที่ยวทะเลคุณผู้ชมไม่ได้เห็นภาพแล้วแหละไปเกาะกูดจังหวัดตราดเรียกว่าน้ำทะเลที่ว่าเค็มงานนี้หวานเลยแม่แถมก่อนหน้านี้นะคะก็มีซีนสวีทสวีททานข้าวกับญาติพี่น้องทั้งสองฝ่ายหลายคนก็เลยลุ้นนะคะว่าเอ๊ะคู่นี้เขาเตรียมหาฤกษ์ดีแต่งหรือเปล่านะ
โอ้ ค่ะ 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 อุ้ยอันดับสี่นะคะคู่นี้ก็เหมือนจะแต่งนะคะคุณหมากปริญและก็คิมเบอร์รี่มาต่อกันคู่นี้นะคะพระนางช่องสามอย่างหมากปริญและคิมเบอร์รี่นะคะคู่นี้ต้องบอกเลยโมเมนต์หวานๆมีให้ชมอยู่ต่อเนื่องไม่แพ้คู่อื่นๆเลยค่ะเรียกได้ว่าเปิดทริปเที่ยวที่ไหนทริปนั้นหวานหวานนะคะแถมยังมีภาพสวยๆสุดสวีทให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างไม่ผิดหวังค่ะล่าสุดฝ่ายหญิงอายุครบสามสิบหนุ่มหมากก็ไม่พลาดนะคะเขามีอวยพรคำหวานชนิดที่ใครอ่านแคปชั่นแล้วคงพูดเป็นเสียงเดียวว่าปี ปีของพี่หมาก
เออ
ตัดชุดแต่งงานรอเลยดีกว่าไหมคะหวานขนาดนี้ก็เชียร์อย่างนี้แต่งกันได้แล้วค่ะอย่างนี้ต้องเตรียมตั่วได้แล้วค่ะ
ใช อีกคู่หนึ่งนะคะอันดับสามได้แก่คู่รักซุปตาณเดชน์ยายา
ว้าว
มีหมากมีคิมก็ต้องมีณเดชน์ยายาค่ะต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่รักอีกคู่ที่หวานไม่แพ้คู่อื่นเลยค่ะสมกับที่ฝ่ายชายได้รับฉายาว่าคนอวดแฟนค่ะเพราะว่าเขาชอบประกาศรักให้โลกรู้นะคะด้วยการซื้อป้ายโฆษณาบอกรักยาย่าจนใครหลายคนก็อิจฉาน้องกันนะคะล่าสุดคุณผู้ชมทริปขึ้นเขาโอ้โหต้องบอกว่าน่าจับตายอกมองอย่างมากนะคะเพราะว่าใครที่ในเห็นบรรยากาศแคมปิ้งก็คงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคู่นี้ทำไมมันฟินจังเลยและก็ไม่แปลกใจนะว่าทำไมแฟนคลับถึงลุ้นให้ทั้งคู่ได้แต่งงานกันสักทีค่ะ
ถูก เออ อันดับสองนะคะก็ได้แก่นะคะก๊อตแอนด์ริชชี่ค่ะ
นี่
มาถึงคู่รักอย่างก๊อตอิทธิพัฒน์นะคะแล้วก็ริชชี่อรเนตนะคะ
ใช่อรเนต
เออคู่นี้ต้องบอกเลยนะคะว่าทำดอยที่ว่าสูงหวานไม่แพ้กันค่ะเพราะล่าสุดนะคะทั้งคู่ได้ควงกันไปดอยปู่หมื่นค่ะจังหวัดเชียงใหม่นอกจากสวีทหวานแล้วนะคะยังได้ร่วมทริปทำบุญกันอีกค่ะแล้วที่สำคัญนะคะอุ้ยทริปนี้ฝ่ายชายนะคะได้ไปขอครอบครัวฝ่ายหญิงบนดอยปู่หมื่นนะคะฝากเนื้อฝากตัวอย่างเป็นทางการอุ้ยน่ารักให้แฟนๆได้ฟินตามๆกันไม่รู้ว่างานนี้นอกจากฝ่ายชายจะฝากเนื้อฝากตัวแล้วยังมีการเปรยเรื่องอนาคตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่รู้ค่ะว่าแฟนคลับเขาอิจฉาหนักมากในเรื่องของความรักของคู่นี้นะคะ
อืม
ก๊อตแอนด์ริชชี่ค่ะ
และแน่นอนอันดับหนึ่งในวาเลนไทน์ปีนี้ได้แก่
แทนแท
คู่รักสุดฮอตตรงตรงเบ
โอ้โหย
ส ข้างรักหนักมาก
โอ้โหย
ต้องบอกว่าเป็นคู่รักที่แบบมาแรงแซงทางโค้งคู่อื่นเลยแหละค่ะ
อืม
เพราะว่ามีโมเมนต์แบบฟินๆมาให้ติดตามตลอดเลยค่ะสำหรับตรงตรงกฤษกรแล้วก็น้องเบสลักษุวณีคำสิงห์ลูกของพี่บาสนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะในช่อง YouTube แล้วโซเชียลของทั้งคู่เนี่ยค่ะ หวานมากจริงๆนะคะแฟนต้องแฟนๆต้องเข้าไปกดไลค์กันแบบไม่ทันเลยละค่ะ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะโมเมนต์ที่ตรงๆขอเบสเป็นแฟนเนี่ยค่ะ บอกเลยคุณผู้ชมตามภาพที่เห็น โอ้โห เป็นใครเป็นหนูก็ม้วนนะแม่ม้วนอายเขินมากเพราะว่าเวลาตาเขามองตามาโอ้โห
เออ โอ้โห
ที่สำคัญค่ะนอกจากนี้นะคะ ทั้งคู่ยังมักจะมีโมเมนต์หวานชื่นๆหวานชื่นมื่นเนี่ยออกมาให้แฟนๆได้ยิ้มไปกับความหวานอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวละค่ะ
บอกเลยนะน้องเบสเนี่ยเขาเป็นแบบว่าสายเปย์หนักมากเขาบอกว่าเขาเปย์ให้ตรงๆแต่ก็ไม่รู้นะคะว่าตรงๆอ่ะเขาอาจจะเปย์ให้หนูมากกว่าก็ได้
อืม ค่ะ ใช่
อุ้ยรักอ่ะคู่เนี้ยรักมากอืม
นะคะเนี่ย เออ ก็เป็นว่าเทศกาลแห่งความรักแบบนี้นะคะ เราสองคนก็ขออวยพรให้แฟนๆรายการทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ
อืม อืม แล้วนี่จะไปเดทไหนฮะ
ไม่มีค่ะกลับบ้านนอนค่ะ
แต่งตัวเอ็กเซขนาดนี้ไปไห่นฮะ
แม ถ้าเอกอย่างนี้มันมันอย่าง
ส้มตำห้อยขากันไหมเราสองคนเนี่ย
แม่มีแฟนอ่ะแม่อย่าพูด
ส้มตำปลาร้าห้อยขากันไหมพริกแซ่บๆนัวๆนะคะ
เอ อ อ่า
อ่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะวันนี้นะคะคู่รักทุกคู่นะคะขอ happy ending นะคะมีความสุข่ค่ะวันนี้นะคะแจ็คกะลีนและจุ๊บแจงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ใช สวัสดีค่ะสุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ